ผมยอมรับเลยว่าผมห่างหายจากการเล่น Roleplay แบบนี้มานานมากแล้ว จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายที่รู้สึกอินกับบทบาทของตัวเองมันคือเมื่อไหร่ จนวันหนึ่งผมได้กลับมาอีกครั้งในเมืองที่ชื่อว่า Oasis Roleplay หนึ่งแปดแปดห้า เมืองที่เสียงฝีเท้าม้า เสียงปืน และเสียงหัวเราะของผู้คนทำให้ผมรู้ว่าผมคิดถึงความรู้สึกแบบนี้แค่ไหน OASIS มันไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์เกม แต่มันคือเมืองที่มีชีวิตจริงๆ ผมชอบตอนเดินเข้าเมือง ได้ยินเสียงคนตะโกนซื้อขายของ ได้ยินเสียงหัวเราะจากตามสถานที่ต่างๆ มันทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในยุคคาวบอยจริงๆ ผมเข้ามาเพราะเกม แต่สิ่งที่ทำให้ผมอยู่ต่อคือคน ไม่นานผมก็เริ่มเข้าใจที่นี่ไม่ใช่แค่เมืองจำลองในเกม แต่มันคือสังคมที่ทุกคนมีบทบาท มีเรื่องราวของตัวเอง ที่ OASIS ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ระบบการดูแลการจัดการต่างๆ อำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้เล่นเก่าและใหม่ ไม่ต้องกลัวว่ามาทีหลังแล้วจะตามใครไม่ทัน ผมอาจมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่ ทุกครั้งที่เปิดเกม มันไม่ใช่แค่การเล่น แต่มันเหมือนการกลับบ้านอีกครั้ง
If they ask you what's wrong, shit, say you just need some sex. And I've been rolling, posted by myself. I've been running through the street lights, and I've been trying to, trying to hold on. And I've been posted by myself, sipping whiskey out the glass. I've been stumbling, trying to, trying to hold on, yeah. Stupid motherfucker. I said, I said, stupid motherfucker.
ไคลี่ไปไหนแล้ว
โอเคนะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ออสการ์เขาง่วงนอนอ่ะ
นี่เหรอ
ง่วงหรือ
เขาง่วงเขาง่วงนอนอ่ะ
นี่ไงใช่ไหม
ทีเดียวตุยเลยหรือ
โอ้ยตายเถอะ
คนที่จะซื้อ
ง่วงน่ะ
โอ้ my god
ใช่เหรอเจ้าคะใช่คนนี้เหรอ
งั้นก็พักผ่อนบ้างนะท่านชายโอ้ว้าวโอ้ว้าว
ท่านท่านรู้แล้วนะท่านรู้แล้วนะ
พัฒนาดูท่าหนูดิ
พักผ่อนบ้างนะ
ปัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลานไม่ปวดเอว
ค่ากดเสริมดวงอยู่อีกสี่สิบนาทีข้างคาซิลี่
ไม่ยากเลย